มาเพื่อนๆมาจับเขียดน้อย เห็นบ่นี่อู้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 เนี่ยนึ่งอยู่แขนเนี่ยโอ้ สุดยอดเลย
กำลังออกกำลังออก
ไปแล้วไปแล้วอู้
โอ้หลายหลายหลาย
ไปแล้วไปแล้ว จับหอดอยู่แขนก้นเสย เห็นบ่ เห็นบ่ กำลังสิขึ้นมาจากเหลือบ เห็นบ่นี่นี่นี่ นี่ เห็นบ่ ตัวเขียด
ตัวใหญ่ใหญ่
เขียดน้อยบ้านข่อยซ้ำนี่ละ นี่ละ จับเป็นบ่คุณอุ้ยนู่นนู่นนู่นส่องไปดูสินะ
โอ้เขียดอีหยังล่ะนะเขียดว่าคิก
เห็นไหม บ่ลานี่นี่เขียดน้อยนี่
โอ้นี่นี่
เดี๋ยวเด้อ
โอ้กูเดี๋ยวกระโดดลงน้ำดอมแดมดอมแดมอยู่นี่
เห็นไหม เห็นไหม นี่ไง ดูนี่ มาตัวนี้ดูนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังออกจากเหลือบนี่ นี่นี่ เอาไม้แง่ปะ โอ้ยลงไปเสยโอ้ยังบ่ขึ้น
นั่น นั่นหัวมันบอแบบอแบอยู่ในหูในเหลือบ
ยังบ่ขึ้นยังบ่ขึ้นเนี่ยเนี่ยส่องดูนั่นส่องหัวมันดูนั่น เห็นไหม
โอ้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 บ่ได้ หลอดมือเสย
เนี่ยตัวนึงหัวปลออยู่นั่น เห็นปะ
เอ้าเอ้า
นี่ไง เด้อ โอ้ย
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
นู่นนู่นไปแล้ว
คุบบ่ทันคุบบ่ทัน
เขียด โอ้มันบ่ทันได้ขึ้นเนาะ อันนี้ กำลังหัวปลอกไปแท่อยู่ โอ้ย นี่ตัวนึงอยู่ปลายนั่นแน่แน่
โอ้ไปแล้ว
ครับเขียดไหม
ในหูนี่ก็มีเนี่ยนะมันยังบ่ขึ้นเห็นบ่
เดี๋ยวมันก็ออกมา
เฮ้ยตัวบักแง่นึงเมื่อกี้นี่จับบ่ได้เสย กระโดดเข้าป่าไปแล้ว
ปลาเค็มๆเลย ไอ้คุณกิกนี่ทำไมเยอะจัง เนี่ยมาส่องดูเนี่ย ต้องลองเต็งแรงอยู่เนี่ย เห็นว่าเนี่ย
โอ้โหเพียบเลยเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
เห็นบ่เห็นบ่
เอาเขียนมาคลิกนี่วะ
<laughs>
เจ๊กตัวใหญ่
เนี่ย
นั่นนั่นเห็นปะ
โอ้ นี่นี่
นั่นตัวหนึ่ง
นี่นี่อันหนึ่ง
โอ้ไปแล้ว
อ๋อว่าสิเอาตัวนี้แล้วจังสิเอานั่น
นู่นน่ะอยู่ในรูในขืบเนี่ยนะมื่อท่านขึ้นมาอยู่
นี่เฮ้
โอ้ไปแล้ว
นั่งนั่งเดี๋ยวเบิ่งนี่สอง พาลองสองเห็นบ่นั่น สองเห็นบ่
เห็นบ่พี่น้องอยู่ในหูนะมันบ่ทันขึ้น
เนี่ยตาเหลี่ยมเหลี่ยมอยู่นั่น โอ้โห ตาเหลี่ยม เนี่ยนี่ขึ้นบ่เนาะอุ้ยสองตัว เดี๋ยวลองเอาไม้แง่มันกันเด้อ อันนี้เอามานี่ โอ้ยเฮงลงไปเสย
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
เฮงแง่เฮงลงไปเสยหันดากลงเสย
ไปเบิ่งเด้อไปเบิ่งในขวดดูล่ะ
นี่เพิ่งจะมาเนาะ
<laughs>